นี่มึงกำลังทำอะไรอยู่ ก็ต้องกราบสวัสดี ทุกๆคนที่เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ลุงสิงห์เหมือนเดิม ซึ่งจาก คลิปที่แล้วเนี่ยนะทุกคนนะ ที่ ลูกกอลัมตัวหนึ่ง ได้ตามลุงมานะ อย่างแถวจุดจุดเนี้ยที่เราเนี่ยเพิ่งอยู่ตอนนี้เนี่ยนะ เมื่อวาน เขาเนี่ยตามลุงมา และ มาถ่ายถามลุงว่า สมบัติเนี่ยอยู่ที่ไหนนะ เพราะว่า สมบัติของเขาเนี่ย หายไป เขาจึงตามลุงมา แต่ที่คิดไว้ว่านะ เขาคงคิดว่าลุงเนี่ยเอาไปแน่ เลยตามลุงมา แต่ลุงเนี่ยพาไปพิสูจน์แล้ว ว่าลุงเนี่ยไม่ได้เอา ซึ่งเขาก็ได้เห็นกับตาแล้วนะ แล้วเรื่องของเมื่อวานนี้เนี่ย ก็ได้จบไปแล้ว แต่ ในวันนี้ที่เรากลับมาเนี่ย เราจะ ขึ้นไปยังด้านบนนะครับ ที่มี หน้าผาสูงๆ แต่ไม่รู้ว่า จะ พบเจอกับอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าแถวๆนี้เนี่ย มันเป็นจุดที่เรียกว่า มีสิ่งลี้ลับ อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะ และด้านบนโน้นเนี่ย เพิ่งจะได้ข่าวมาว่า มันมีถ้ำด้วยนะทุกคนนะ ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่ พอสมควรเลย แต่ยังไม่รู้ว่ามันอยู่จุดไหน แต่วันนี้เราจะ ไปยังด้านบนนู้นก่อน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยว เราเนี่ยจะ ไปกันเลยครับทุกคน เออ ซึ่งขึ้นไปด้านบนนี่ก็ถึงแล้วนะ แต่ก็ เป็นปัญหาอยู่ ทางเนี่ยไม่สามารถปีนขึ้นได้นะครับ เพราะว่า มันเนี่ยลื่นนะ ก็เมื่อกี้เนี่ย เราเนี่ยเกือบตกนะ เพราะว่ามันสูง และทางปีนเนี่ยมันก็ลำบาก ลุงอยากได้ข่าวว่าด้านนานฝั่งโน้นนะ ที่อยู่ถัดไปจากจุดนี้ ที่มีถ้ำ ก็นะครับ ตอนนี้ลุงเนี่ยก็เพิ่งขึ้นมาถึง ด้านบนเขานะ ซึ่ง มันเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะสูง และ สามารถที่จะมองลงไปเห็นอย่าง หมู่บ้านฝั่ง ข้างล่างโน้นนะครับทุกคน แต่ตรงที่จุดๆนี้เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะ อันตรายเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้มดเยอะมากเลยนะ มดเนี่ยมันขึ้นตัวลุงตอนเนี้ย เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นฝั่งโน้น ที่มี ถ้ำนะ แล้วก็ต้องไปด้านบนจะมี
เฮ้ยมึงทำอะไร
แต่มึงนะเสียงอะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้ใครว่าตะโกนมา เดี๋ยวลุงขอหามองก่อนนะครับ แต่ว่าอันตราย เอ้ยมีคนอยู่ข้างล่าง เอ้ย
อะไรมึง
ตะโกนมาทำไม ฮะ มันเหมือนเป็นเด็กทุกคน เอ้ยมึงใคร เขาไม่ตอบเรานะ ลุงก็เข้ามาคนเดียวด้วย เอาล่ะเราจะไม่สนใจเขา เดี๋ยวเรานั่งพักตรงนี้ก่อน พออีกแป๊บหนึ่งก็ต้องเดินขึ้นไปข้างบนนู่นอีก กูเจอมึงแล้วนะ เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราหามองก่อน เหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะเดินขึ้นมา เองเป็นใครออกมา เมื่อกี้ลุงเนี่ยเกือบตกนะ เผลอนิดเดียวไม่ได้ ถ้าตกลงไปนี่แย่เลย สรุปมันเป็นใครเราต้องดูไปก่อน อยู่อยู่ตรงนั้นแหละอย่าเพิ่งขึ้นมา บอกมาว่ามึงเนี่ยเป็นใคร ฮะ มึงเนี่ยเป็นใครไอ้หนู ถามทำไมไม่ตอบ
เป็นโกลัม
ไม่ใช่ กอลัมไม่ได้เป็นแบบนี้ สภาพเนี่ยนะของกอลัม นี่มึงปลอมตัวมาเหรอ ฮะ ปลอมตัวมาเหรอ กูถามมึงดีๆ เงียบทำไมวะ ถามแล้วก็เงียบ ดีนะที่กูรู้ทัน มึงไม่ใช่กอลัมแน่ๆมึงบอกมามึงเนี่ยเป็นใครกัน
ไม่บอก
มึงเนี่ยมีพิรุธนะ ตอนนี้เราถามเขาแล้ว ไม่ตอบด้วย กอลัมไม่ได้แต่งตัวแบบนี้ แต่มันเนี่ยปลอมตัวมา มึงจะหลอกกูเหรอ แล้วมึงจะเดินขึ้นมาทำไม เราจะต้องดูกันก่อนว่า เขาเนี่ยเดินขึ้นมาหาเราทำไมนะ ลุงเนี่ยเพิ่งจะนั่งพัก ดูไปสักพักหนึ่งแล้วนะ มันเนี่ยยังไม่ตอบสนองอะไรเลย นี่มึงกำลังทำอะไรอยู่ เหมือนกับมันจะขึ้นมาหาเรา ถ้ามึงคิดว่ามึงแน่เนี่ยนะ มึงก็ขึ้นมาให้ถึงนี่เลย เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงแล้วก็โยนลงไปข้างล่างนู่นแหละ
ดีนะที่มึงรู้ทัน ถ้ามึงไม่รู้นี่มึงโดนกูกินไปนานแล้ว
ก็กูรู้ไง ว่ามึงก็ไม่ใช่กอลัม สรุปใครส่งมึงมา
ไม่บอก
ไม่บอกนะ ยายกูรู้นะ พวกมึงน่ะมาจากไหน ไม่งั้นกูไล่ฆ่าให้หมดแน่ ยืนนิ่งทำไมวะ มึงไม่อยากลองดีกับกูเลยเหรอ ขึ้นมาดิมา มึงจะยืนเฉยทำไม
มาไว้ก่อนละมึง
นี่มึงไม่กล้าลองดีกับกูใช่ไหม กูก็คิดว่ามึงเนี่ยจะแน่ นี่มึงจะไปไหน บังอาจมา เก่งแถวนี้ พวกมึงเนี่ยยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของกูเลย มันหนีกันไปแล้วแหละ คงมีปัญญาได้แค่นี้ คิดจะเข้าใกล้แล้วจะทำร้ายกูง่ายๆมึงฝันไปเถอะ เป็นไงล่ะครับทุกคน บอกแล้ว แถวนี้มันมีอะไรซ่อนเยอะ แล้วอีกอย่างข้างบนนู้นเนี่ยก็มีถ้ำด้วย เมื่อกี้เนี่ยมันเนี่ยก็พอมาทางโน้น เราว่าเนี่ย มันเนี่ยอาจจะมาจาก ถ้ำฝั่งโน้นก็ได้ แต่ว่าเราเนี่ย จะไปคนละฝั่งกันนะ เดี๋ยว ลุงก็จะรีบเดินทางขึ้นไปอีกแล้ว แต่ก็ต้อง ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับ กลัวว่า จะมีคนเนี่ยส่ง คนอื่นมาทำร้ายลุงต่อ ลุงจึง ต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะ จากคลิปที่แล้วเราก็เจอ เทพรักษาป่า อยู่ด้านล่างนี้นะ ก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ลุงกันด้วยนะ